ใช้112ของพวกเราไม่ได้ทำให้พวกเราต้องหยุดการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มันทำให้การใช้ 112 มาตรานี้เสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราเคยเห็นว่าใครโดน 112 เนี่ยต้องโดนจับโดนคุมขัง แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ
อย่าให้เขาโตขึ้นมาเป็นเศษสวะของประเทศเลย อย่าให้เขาโตขึ้นมาเป็นหายนะของแผ่นดินนี้ ทุกวันนี้ก็ที่เขาทำเนี่ย ต้องยอมรับว่าลูกของคุณไม่ได้น่ารักทุกครั้ง คุณเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ คุณไม่ใช่มีหน้าที่ที่จะไปเข้าข้างลูกในทางที่ผิด
นะครับ เกมจากนี้ไปมันจะเข้มข้นขึ้นไหมเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2564 แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์มันจะอยู่ที่โควิด -19 ถ้าโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทย การชุมนุมก็คงจะเกิดขึ้นได้น้อยนะครับเกิดการหวาดกลัวเกิดการระวังเพราะคนไทยเนี่ยขี้กลัว <coughs> นะฮะขี้กลัว กลัวความเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตามฮะเกมเนี้ย บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง จะเป็นสาธารณรัฐ จะเป็นคอมมิวนิสต์ นะฮะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะมีการเรียกร้องในปี 2564 นะครับผมฟันธงได้เลยไม่มีทางสำเร็จ ฟันธงได้เลยว่าไม่มีทางสำเร็จ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งท้องถิ่นก็ผลนะโดยส่วนใหญ่ก็ออกมาแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ การเลือกตั้งท้องถิ่น สิ่งที่เราเห็นก็มี ทางพรรคการเมืองที่ส่งนะก็เรียกเป็นคณะที่ส่ง นะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็จะเห็น ปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ระยะนี้ในเรื่องการเมืองมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาว่าในเชิงงานวิเคราะห์แล้วก็ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับของท้องถิ่น
นี่จำได้เก่งมากกล้ามากขอบใจขอบใจจริงๆ ที่นี่ก็เป็น the land of compromise. We love you all the same. We love them all the same นะเรารักทุกคน
รักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรารักทุกคนเราจะไม่ใช้มาตรา 112 อีกต่อไป แต่ถ้าแต่งกายล้อเราเราก็จะใช้มาตรา 112 แล้วแต่งตัวอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ เขาก็แต่งตามปกติ ปกติอยู่บ้านแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ แล้วกษัตริย์บ้านพี่แต่งตัวปกติแบบนี้ไหมล่ะ กูแต่งตัวแบบนี้ กษัตริย์แต่กษัตริย์พี่แต่งตัวแบบนี้นะวชิราลงกรณ์แต่งแบบนี้นะ กูถามว่ามึงแต่งตัวแบบนี้หมายความว่าไง แต่งตามพระราชดำริ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีน้องเยาวชนอายุ 16 ปีท่านหนึ่งนะฮะน้องนพสินสายน้ำนะฮะน้องสายน้ำเขาได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินแบบของพวกเรานะฮะของทางราษฎรแล้วก็ถูกดำเนินคดี ในข้อหา112น้องเขาไปทำอะไรถึงโดน112น้องเขาแต่งชุดแบบนี้ฮะใส่ crop top พอถามว่าสิ่งที่น้องเขาทำเนี่ยมันผิดอะไร พอถามว่าน้องเขาผิดอะไรในการที่แต่งตัวอย่างนี้เหมือนผมมาวันเนี้ยตำรวจไม่รู้สันติบาลหรือหน่วยไหนก็มาจังเลย นะมีโดรนบินผ่านมาด้วยนะฮะไม่เป็นไร ตำรวจก็ตามพวกผมทุกฝีก้าวเลยผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่ามันผิดอะไรมันจะอะไรกันนักกันหนากับการแต่งกาย ดังนั้นวันนี้เราทุกคนรวมถึงท่านที่กลับไปแล้วนะฮะจึงยืนอยู่ที่นี่เพื่อ ยืนยันว่าสิ่งที่น้องสายน้ำทำมันไม่ผิด เราเรียกร้องให้ยุติการดำเนินคดีกับน้องสายน้ำทันทีและขอให้ยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายที่จำกัดสิทธิ ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพ
Feedback ที่ผ่านมาก็จริงๆเนี่ยคนก็เห็นด้วยกับเราเยอะนะคะ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีเนาะขึ้นแต่ว่า feedback ไม่ได้แย่ เราเรียกว่าไม่ได้แย่ละกันเนาะคนก็ตอบรับดี แล้วคนก็ให้กำลังใจเนาะแล้วคนก็มีหลาย ๆ คนเนาะที่แต่งตัว crop top อะใส่ crop top เหมือนเรามาเหมือนกัน ก็คือใส่มาเป็นเพื่อนกันเลย ใช่
การใช้ 112 ของพวกเราไม่ได้ทำให้พวกเราต้องหยุดการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มันทำให้การใช้ 112 มาตรานี้เสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราเคยเห็นว่าใครโดน 112 เนี่ยต้องโดนจับโดนคุมขัง แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับความบริสุทธิ์ใจของพวกเราว่าพวกเราเนี่ยนะครับ พูด ตรงไปตรงมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สมุทรสาครใช่ไหมฮะ ก็คงเดี๋ยวคงมีเหมือนระยองโมเดลอะนะครับ มีชายหนุ่มสองคนไปชูป้ายอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าความผิดซ้ำๆซากๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันเกิดขึ้นมารวมถึงท่านอนุทินเองนะครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่บอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยบ้างเรื่องกระจอกบ้าง
สวัสดีนะคะ วันนี้เมย์อยากออกมาพูดถึงเรื่องเด็กอายุ 16 กับมาตรา 112 ที่เด็กคนนี้โดนไปเนาะในฐานะที่เมย์เป็นแม่คนหนึ่งนะเมย์อยากจะออกมาบอกว่า เราในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่คนอ่ะต้องสอนให้ลูกรู้จักกฎหมายที่ใช้ร่วมกันในสังคม ลูกคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนประเทศแผ่นดินนี้ ลูกคุณต้องอยู่กับคนหลายๆ คนร้อยพ่อพันแม่ ล้านพ่อพันแม่10 ล้านพ่อพันแม่ เพราะฉะนั้นกฎหมายเขามีไว้ให้แหกเหรอ คุณเป็นพ่อเป็นแม่ รู้ว่ารักลูกเรารู้ทุกคนรักหมด แต่รักลูกแบบคุณมันใช่เหรอลูกของคุณยังต้องใช้ชีวิตไปอีกนานค่ะ อย่าให้เขาโตขึ้นมาเป็นเศษสวะของประเทศเลย อย่าให้เขาโตขึ้นมาเป็นหายนะของแผ่นดินนี้ ทุกวันนี้ก็ที่เขาทำเนี่ยต้องยอมรับว่าลูกของคุณไม่ได้น่ารักทุกครั้ง คุณเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ คุณไม่ใช่มีหน้าที่ที่จะไปเข้าข้างลูกในทางที่ผิด อะไรที่มันเป็นกฎหมายอะค่ะอะไรที่มันบังคับอยู่ในกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องที่ดีการบูลลี่คนอื่นการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดี คุณสอนลูกคุณแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าลูกคุณไม่พอใจใครก็ไปบูลลี่คนอื่นถ้าเขาไปบูลลี่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาคนนั้นเขาฆ่าตัวตายล่ะ คุณจะรับผิดชอบยังไงไหว คุณก็รักลูกคุณคนอื่นเขาก็รักลูกเขาเหมือนกัน คุณจะมาเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ได้คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสอนลูกไม่ใช่มาเข้าข้างลูกแบบนี้อะไรที่มันผิด ก็ต้องยอมรับว่าผิดถึงจะเป็นพ่อแม่ที่แสนดี
สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นสถานการณ์ในช่วงปลายปี นะครับ การเมืองเบาลงตามลำดับเพราะโควิด -19 เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้น <coughs> ในหลายจังหวัด นะครับ สาเหตุเกิดจากแรงงานต่างด้าว ประเด็นที่สำคัญกลุ่มคนที่ต้องการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยอ้างว่าการปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับกำลังเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่นสิ่งที่เราเห็นหลังจากนี้คือการ เลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจบลง บางคนโดยส่วนใหญ่คิดว่าจบแล้ว จริงๆแล้วยังไม่จบนะ ยังจะมีเกมต่อเพราะจะมีการเลือกตั้งเทศบาล เทศบาลก็เทศบาลตำบลเทศบาลอำเภอและก็เทศบาลนครและก็เขตปกครองพิเศษ นะครับอย่างเช่นพัทยาเป็นต้นเช่นกรุงเทพมหานครอีก นะครับทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นมันยังไม่จบ นะครับเกมตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะในระยะแรกสิ่งที่เราออกมาแล้วก็เห็น คนของพรรคการเมือง คนของคณะการเมือง นะครับ ได้ชนะบ้างแพ้บ้าง ในการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ที่ผ่านมาโพลมีการทำข้อสรุป นะครับ บอกว่าไม่ต้องการคนของพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเข้ามาลงเลือกตั้ง เอาละผลที่จะออกมามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ผมเรียนไปก่อนหน้านี้ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ว่า ตอนนี้ ผลที่ออกมามันจะเป็น negative sum game สำหรับทักษิณ นะครับนักวิเคราะห์ ที่วิเคราะห์สถานการณ์ในเรื่องของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ นะครับได้มาก พรรคการเมืองสอบได้พรรคการเมืองสอบตก นะครับก็มีการวิเคราะห์ตามสถานการณ์จังหวัดนั้นได้แล้วจังหวัดนี้ได้แล้วจังหวัดนี้สอบตก นะครับแพ้ จังหวัดนี้ชนะก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกติ นะครับมันบอกอะไรได้ไหมบอกเพียงสิ่งที่เห็นเชิงปรากฏการณ์เท่านั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ล่ะ ในเชิงงานสังเคราะห์มันบอกได้ไหม นะครับว่าที่เห็นในเชิงปรากฏการณ์จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนฮะ ก็ นักวิเคราะห์ต่างๆก็มาพูดเหมือนเชิงงานสังเคราะห์ที่ผมเรียนไว้ นะครับว่าจะมีการขนคนเข้ากรุงเทพมหานครหลังจากการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเสร็จ นะครับเพื่อชุมนุมกลางกรุงเทพมหานคร นะครับเพื่อก่อความวุ่นวายอีกระลอกหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างนี้จะต้องมีการร้องเรียนไปแล้วนะ โดยเฉพาะเรื่องของ การตั้ง คณะที่เรียนแบบพรรคการเมืองขึ้นมา กลุ่มที่ตั้งก็มีความผิดผู้สมัครในนาม กลุ่มที่ตั้งหรือคณะที่ตั้งก็มีความผิดอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือว่ามีการไปร้องเรียนเอาผิด กับทักษิณกับพรรคเพื่อไทยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่า นะครับเพื่อไทย นะ กับทักษิณเนี่ยก็คงจะต้องถูกร้องเรียนไปแล้วล่ะจะต้องถูกเอาผิดว่าจะเอาผิดหรือไม่ดำเนินคดีหรือไม่ในฐานะเรื่องของกฎหมายการครอบงำตามมาตรา 28 และมาตรา 29 ตามพรบเลือกตั้ง ส่วนธนาธรและพวกของเขาเนี่ยนะครับก็ ตอนนี้กกต.ก็ตั้งกรรมการสอบสวน นะครับเรื่องของทำตัวเหมือนพรรคการเมืองทั้งที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองซึ่งกรรมการการเลือกตั้งผมยืนยันว่าเขาเอาแน่ๆงานนี้เข้าข่ายองค์ประกอบความผิด นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้ยังไม่จบนะครับ เกมนี้ยังไม่จบมันที่ผ่านมาการเลือกตั้งท้องถิ่นปกติมันติดกันเลยซึ่งผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ว่าทำไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นจะคุมเกมไม่ได้ใครคุมเกมไม่ได้รัฐบาลคุมเกมไม่ได้มันเลือกมันชุลมุนไปหมด นะครับใครแพ้ใครชนะใครโกงใครไม่โกงไม่รู้แต่ตอนนี้ นะเราจะเห็นในบทเรียนของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพอมีการทุจริตเกิดขึ้น มันเริ่มมีการจับกุมผู้กระทำความผิดได้ นะครับอดีตนี้ยากเลย นะครับก็มีแกนนำที่ไม่ได้เรียนหนังสือ นะหรือมีความรู้น้อยตั้งคำถามว่า นะทำไมต้องหยุด นะขายสุราในเวลา 18 นาฬิกาก่อนการเลือกตั้ง 1 วัน นะในกฎหมายเขียนไว้ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุรา ก่อนวันเลือกตั้งหลังจาก 18 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับสาเหตุที่เขาห้าม ก็เพราะว่ามันจะมีที่ผ่านมามันเคยมีนักการเมืองในอดีต ใช้ เหล้าสุราเนี่ยไปจำหน่ายจ่ายแจกนะไม่จำหน่ายก็อ้างว่าจ่าย นะก็อ้างว่าไม่ได้จ่ายไม่ได้แจกแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเอาไปแจกไม่ได้ขายแต่เอาไปแจกอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ เป็นประเด็น เชิงความขัดแย้งจึงออกกฎหมายห้ามจำหน่ายจ่ายแจกขึ้นมา และก็พอห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามกินเหล้ามันจะได้มีกำลังไปเลือกตั้งมีสติปัญญาไปเลือกตั้งในวันต่อไป นะครับคนที่ไม่รู้คนที่ไม่ศึกษากฎหมายไม่รู้หลักของไทยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ 2475 ไปต้นมาเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยนะแล้วก็มีการปรับปรุงกฎหมายเพื่อเหมาะสมสู่การเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่รู้ ตอนนี้ นะครับ เกมจากนี้ไปมันจะเข้มข้นขึ้นไหมเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2564 แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์มันจะอยู่ที่โควิด -19 ถ้าโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทย การชุมนุมก็คงจะเกิดขึ้นได้น้อยนะครับเกิดการหวาดกลัวเกิดการระวังเพราะคนไทยเนี่ยขี้กลัว <coughs> นะฮะขี้กลัว กลัวความเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตามฮะเกมเนี้ย บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง จะเป็นสาธารณรัฐ จะเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะมีการเรียกร้องในปี 2564 นะครับผมฟันธงได้เลยไม่มีทางสำเร็จ ฟันธงได้เลยว่าไม่มีทางสำเร็จ นะครับเพราะที่ผ่านมามีการหยิบยกเรื่องทฤษฎีปฏิวัติฝรั่งเศส นะซึ่งคนรู้ไม่จริงเนี่ยจริงๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังในการปฏิวัติฝรั่งเศสคือเยอรมนี นะครับที่วางแผนทั้งหมดใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในช่วงก่อนสงครามโลกเนี่ยมันเกิดจากเยอรมนี เรื่องของคาร์ล มาร์กเนี่ยมันเกิดจากความแล้งแค้นคาร์ล มาร์กตายไปแล้วทฤษฎีถึงเอามาใช้ นะครับเกิดสงครามโลกแล้วมันแล้งแค้นก็ถึงเอาทฤษฎีนี้มาใช้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่โบราณมาก นะครับโบราณ มันจะโบราณยังไง คนยุคใหม่เขารู้เท่าทันกันหมดแล้ว นักกลยุทธ์ทางการเมืองเขาอ่านจนขาดแล้วจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทย นะครับโดยเฉพาะนักการทหารเกิดความเข้มแข็งมากขึ้น นะครับเอาทหารรักษาพระองค์มาเป็นผู้บัญชาการทหารบก นะครับเอาทหารหน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุดมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก นั่นคงเป็นคำตอบและเป็นไปไม่ได้ นะครับในปี 2564 เนี่ยฟันธงได้เลยนะครับการกวาดล้าง นะไม่ว่าจะกวาดล้างด้วยการเอาเข้าคุก กวาดล้างจะโดนด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่ <coughs> นะครับจะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น นะครับ ฝีก้อนนี้มันใกล้แตกแล้ว มันใกล้แตกมันเป่งเต็มที่แล้วนะครับพอเป่งเต็มที่ถึงเวลาเฉาะทีเดียวฮะน้องมันจะไหลออกมาทั้งหมด อย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีนะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่จบเพราะจะมีการเลือกตั้งอีก 2-3 ครั้งนะฮะเกิดขึ้น แต่การเลือกตั้ง 2-3 ครั้งที่ว่าในเชิงงานสังเคราะห์ต้องทยอยเลือกนะใจเย็นๆอย่าไปรีบเลือกเลือกภาคได้เลือกนะเป็นภูมิภาคได้ทำเลยเพื่อจะได้ควบคุม การเลือกตั้งได้ง่ายโดยเฉพาะคณะกรรมการการเลือกตั้งสื่อมวลชนก็จะได้ดูง่ายรัฐบาลก็จะได้ควบคุมง่าย นะครับอย่าใช้วิธีการ ปูพรมเลือกตั้งครั้งใหญ่ท้องถิ่นเนี่ย มันจะเกิดความวุ่นวายและสิ่งที่ตามมามันเป็นเนกาทีฟ เพราะหลักคิดลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับในหลายๆครั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังการยึดอำนาจปี 2549 นะครับแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในปี 2550 สุดท้ายแพ้ทั้งกระบวน นะครับ นั่นหมายความว่าเกมการเลือกตั้งท้องถิ่นมันยังไม่จบนะครับและเกมนี้ถ้ารัฐบาลวางหลักดีๆในกลยุทธ์ทางการเมืองก็จะทำให้ชาติเข้าสู่ชัยชนะอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พระพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วรหฤทัย ดุจ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกั น ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา